Fortuner Legender 2.8 เข้าใหม่นะครับ ไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลนะครับ สีเดิมทั้งคัน ดำเดิมๆฉ่ำๆเงาๆแบบนี้นะครับ ใครกำลังหารถ7ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลสภาพดีๆนะครับ บอกเลยว่า Pro Autocar เอาเข้ามาให้ 1 คันนะครับ สภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แม็กนัมจากร้าน Pro Autocar นะครับ มีรถครอบครัว7ที่นั่งของค่ายโตโยต้าเข้ามาครับ ใครพลาดคันที่แล้วไปนะครับ ไม่ต้องเสียใจครับ วันนี้เอาเข้ามาปลอบใจให้นะฮะ เป็น Fortuner Legender 2.8 ขับเครื่องยนต์2ล้อด้วยนะครับ ปี 2023 นะ 23 แท้เลยนะครับ รถเพียงแค่ปีเดียว ไมล์เพียงแค่ 27,000 กิโลนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็เลขไมล์แท้อย่างแน่นอนประวัติศูนย์ตรงนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนนะ ป้ายแดงต้องมีล้านห้าล้านหกนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ คันนี้ผมขายเพียงแค่ 1,299,000 บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงเป๊ะทุกระยะนะครับ สภาพจะเป็นยังไงนะครับ มาชมกันได้เลยครับวันนี้ก่อนไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับ หากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาชมกันได้เลยครับ Toyota Fortuner Legender 2.8 นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนยนต์2ล้อนะ แต่บอกเลยครับว่าตัวนี้ออปชั่นค่อนข้าง full แล้วนะครับ กระจังหน้าเรดาร์นะ จะมีตัว Toyota City Sense แล้วนะครับ นี่มีกล้อง 360 องศารอบคันนะครับ มีไฟตัดหมอกในตัวไฟก็อยู่ด้านล่างนะครับ คันนี้นะครับผมไม่ได้เก็บสีนะครับ จะเห็นว่ามีริ้วรอยนะครับ เพราะว่าคันนี้สีเดิมทั้งคันเราไม่ได้เก็บสีสักชิ้นเลย โครงสร้างเดิมการันตีว่าสีเดิมแล้วก็โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับ ไมล์ 20,000 กิโลนะครับบอกเลยไมล์แท้แน่นอน ไฟหน้าต่างๆนะครับ ไฟ Full LED สวยงามมากนะครับ แล้วก็ สีดำดำมุกนะครับดำมุกฉ่ำๆโรงงานเลยรถปี 23 แท้นะครับ คันนี้ได้โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กของแท้เลยนะครับล้อแม็กขอบ 20 นะครับ แล้วก็ยางปี 2022 ปลายปีนะ เพราะว่าเนี่ยยางสัปดาห์ที่ 50 แสดงว่าก็ธันวาแล้วนะครับ เพราะคันนี้มันออก 23 นะ นี่ครับล้อแม็กริ้วรอยแทบไม่มีนะ ไม่มีเลยดิสเบรกคู่หน้าครบโช้คเดิมสปริงเดิมนะ คันนี้ไม่มีการตกแต่ง modify ใดๆแชสซีสวยมากนะครับซุ้มล้อพลาสติกเดิมอยู่ครบหมดนะครับกระจกหูช้างนี่ เนี่ยจะมีริ้วรอยนิดหน่อยบางๆนะไฟ LED ใต้ไฟจะมีเป็นกล้อง360องศารอบคันกันสาดเดิมกันสาดแท้บันไดเดิมเขานะครับที่ประตูจะเป็นโครเมียมกุญแจแบบ keyless นะครับ2ดอกครบนะครับ นี่ครับให้ดูด้านใน 2.8 ขับเคลื่อนยนต์2ล้อนะครับ Legender คันนี้ได้เครื่องเสียง JBL เรียบร้อยแล้วนะครับ JBL จะมีตั้งแต่ 2.8 ขับ2กับขับ4นะ นี่ครับ ภายในจะเป็นดำตัดแดงสวยงามมากกระจกออโต้คู่หน้าครบ แล้วก็ฟิล์มเป็นกาเซียเซรามิกนะครับฟิล์มดีติดมาแค่ปีเดียวเองนะครับน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่แกะไม่ถอดใดๆโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะนี่ให้ดูน็อตต้องดูเม็ดอาร์คต่อถ้าไม่ดูเม็ดอาร์คนะครับเราจะการันตีโครงสร้างไม่ได้นะนี่ให้ดูเลย เม็ดอาร์คต่อกลมชัดเรียงสวยนะครับ ทั้งคันบนทั้งเสากลางต่างๆนะครับการันตีสีเดิมทั้งคันนะครับแล้วก็การันตีว่ารถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับหรือรอยสะเก็ดหินนะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับรถมือสองเนาะมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับถ้าจะไม่ให้มีเลยก็ เป็นไปได้ยากมากนะครับยากจริงๆนอกจากรถไม่ใช้เลยจอดในร่มอย่างเงี้ยครับไม่ขับเลยอ่ะผมว่าไม่มีรอยแน่นอน แต่นี้ไมล์ 20,000 กิโลนี่ครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าดูจากสภาพเบาะสภาพหนังต่างๆได้ครับ เต่งตึงหมดนะครับ ไม่มีรอยยับเลย อ๋อมีนิดหน่อยเนี่ยคนนั่งทั่วไปนะครับคนนั่งคู่หน้าก็มีแต่ว่าหนังเดิมนะครับเนี่ย เป็นเบาะหนังดำลายจุดเดินได้แดงสวยงามมาก เครื่องเสียงก็จะเป็น JBL รอบคันหลังคาสวยๆงามๆเลย scuff plate Legender เดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่เห็นไหม รถมันออก23แท้นะเห็นไหมเนี่ย January ก็คือมกรา รถมันวางขายมกรา ปี23นะครับของแท้นะให้ดูนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมด สภาพดีสภาพสวยคันนี้การันตีโครงสร้างเดิมได้ทุกจุดกระจกออโต้สีบานครบนะครับฟิล์มกาเซียเซรามิกรอบคันส่วนเม็ดอาร์คประตูนะครับไม่ต้องกังวลฮะเราเปิดให้ดูแบบนี้เลยครับเดิมจริงนะครับเรามีทีมช่างฝ่ายซื้อเข้าตรวจสอบอย่างดีนะครับแล้วก็มีการรับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับซื้อไปสบายใจแน่นอนนะครับได้รถตรงปกตามที่ผมรีวิวอย่างแน่นอนนะฮะรับประกันโครงสร้างเดิม 100% Fortuner จะมีนี่ปลั๊ก100 วัตต์นะครับสามารถเสียบไฟเป็นปลั๊กแบบปลั๊ก2ขาได้นะครับมี USB ให้เสียบด้วย ฝ้าหลังคาสวยเนี่ยเราก็ดูเบาะด้านหลังดิ คนนั่งแทบไม่มีเลยนะครับสภาพไมล์ 20,000 โลต้องแบบนี้นะครับต้องใหม่แบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะครับคือรถมันปีเดียวเองนะครับกลิ่นเบาะกลิ่นหนังมันตีออกมาเลยนะครับผมชอบตรงนี้แหละว่ารถมันใหม่ก็คือดูกันที่ตรงนี้เลยว่ามันใหม่จริงๆยางหลังฝั่งซ้ายครับยาง Dunlop Grantec เหมือนกันนะครับสเปค265 50 R20 เขาว่ายางเนี้ยเป็นยางเดิมติดรถตั้งแต่ซื้อป้ายแดงมาคันนี้ปี23แท้นะแต่บางคนบอกอ้าวทำไมยางปี22ครับดูสัปดาห์ได้มันสัปดาห์ที่50นะครับมันก็คือยางปลายปี22ใช่ไหมดิสเบรก4ล้อครบนะแชสซีสวยรถไม่ตัดผุไม่ตัดตกถังนะครับรถไม่เป็นสนิมคันนี้ไม่มีแต่งใดๆนะครับรถเดิมหมดเลยนะครับในล้อแม็กเขาดูดิแทบไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพสวยรักษารถยังไงให้ได้แบบนี้ มันจะมีแค่สะเก็ดหินด้านหน้าครับตรงกระจังหน้าเนาะแต่ที่อื่นอ่ะเดิมหมดเลย แล้วก็ไฟท้ายนี่ Legender เป็นไฟ Full LED นี่ชุดแต่งเขา เซ็นเซอร์ถอยกลับระยะ 4 จุดมีครบ 2.8 Legender นะครับคันนี้เป็นขับ 2 นะ ไม่ได้ขับ 4 นะครับ ก็จะไม่มี Sigma 4 นะ มีกล้องถอยหลังในตัว แต่ว่าคันนี้เป็นแบบเตะเปิดปิดนะครับ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าคือใครไม่ชอบเตะเปิดก็ เปิดจากตรงนี้ได้เลย ก็จะขึ้นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เปิดมาถึงปุ๊บ ดูโครงสร้างก่อน เนี่ย ดูหัวน็อตสิ ผมอยากให้ดูความเดิมนะ เนี่ย เปิดมาถึงปุ๊บก็ได้กลิ่นความใหม่ละ เนี่ยน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดซ้ายขวา ผมจะพยายามให้ดูโครงสร้างเดิมนะ ว่ารถโครงสร้างของเราเป็นยังไง นี่ครับตะเข็บต่างๆนะ เดิมหมดนะครับน็อตไม่แกะ นี่เม็ดอาร์คไม่มีกระทบมาเลย แล้วก็ฝั่งนี้จะมีนี่ แม่แรงตัวขันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เดิมอยู่ครบนะนี่ของแท้เขานะ ไม่ได้มีการถอดเก็บหรือถอดเปลี่ยนไปนะครับ เบาะถ้าไม่ใช้ทำยังไงครับพับขึ้นข้างนะครับสไตล์ของโตโยต้าเลยครับพับเก็บปุ๊บขึ้นข้างแล้วก็นี่จะมีเป็นตัวแผ่นยางรองตรงนี้ นะครับส่วนยางอะไหล่อยู่ตรงไหนมียางอะไหล่อยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับผมโช้คเดิมสปริงเดิมนะคันนี้สภาพดีสภาพสวยครับ ไม่ตัดผุแล้วก็ไม่ตัดตัวถังนะโครงสร้างเดิม 100% ที่เหลือก็จะเป็นตามการใช้งานทั่วไปละนะครับ นี่มีกล้องถอยหลังในตัวคันนี้เหมือนจะมีเป็นกล้องเขาเรียกว่านะ360องศาที่เป็น 3D ด้วยนะครับเหมือนตัวที่แล้วเลยนะครับ ใครพลาดคันที่แล้วไปนะครับคันนี้เอาเข้ามาปลอบใจนะสภาพสวยไม่แพ้กันเลยได้ปีใหม่กว่าด้วย นี่ ไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์ท้ายแล้วก็ ครีบฉลามนะครับสีดำนะครับคันนี้เป็นดำมุกเลยนะครับดำแล้วก็ล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับใครที่ไม่ชอบรถแต่งนะครับหรือว่าชอบแบบแม็กเดิมๆทุกอย่างเดิมๆก็คันนี้ได้เดิมทั้งคันเลยนะครับ สภาพสวยแล้วก็ขัดเคลือบสีให้หมดแล้วนะครับสวยงามแน่นอน ยางหลังฝั่งขวานะยางดันลอปแกรนเทคสเปคเดียวกันยางปีเดียวกันหมดเลยแล้วก็นี่ครับแชสซีเขา เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับตรงตามเล่มแน่นอนมาขอดูได้นะครับเช็คประวัติได้เลยนะครับคันนี้ประวัติศูนย์ไมล์แท้แน่นอนไมล์ 27,000 เองไมล์แท้แน่ๆทีมซื้อเข้าก็ซื้อมาจากศูนย์โตโยต้านะครับลูกค้าเก่าไป turn รถออกมานะครับ มั่นใจครับว่าได้รถตรงปกแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงแน่นอนนี่ดูโครงสร้างซะก่อน เม็ดอาร์ครับ นี่ครับ สวยงาม สวยงามจัด นี่ครับสภาพเบาะดูดิดูถึงความใหม่คือคันนี้ผมบอกตรงว่าไม่มีให้ตินะครับ ไม่มีให้ติเลย สภาพรถมันใหม่จริงๆใหม่แบบใหม่มากเสียงปิดประตูยังแน่นๆอยู่เลย เนี่ยฟังเสียงสิ แน่นมาก บันไดข้างต่างๆนะครับเนี่ยดูดิ รถไม่มีศาสตร์เก็บมาเลยนะครับสีเดิมหมดเลยน็อตเดิมหมดสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ไซส์ลมยางเนาะเนี่ยดูดิ ให้ดูเม็ดอาร์คเลยครับนี่แกะให้ดูนะข้างบนต่างๆเนี่ยดูดิเม็ดอาร์คไม่มีการถูกเจาะมาหรือว่าทำตะเคาะใดๆไม่มีนะครับ เดิมแบบเดิมเดิมสนิท กระจกออโต้สีบานครบนี่เห็นไหมไม่กักสเปค กุญแจ push start ครบ2ดอก ไมล์น้อยนะแล้วก็ออปชั่นค่อนข้าง full เลยนะครับกับตัวของตัวขับเคลื่อน2ล้อคันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าตัว 2.8 ขับ 2 คันนี้ Legender มีอะไรบ้างห้องเครื่องจะเป็นยังไงชมกัน ตรงกันชนหน้าที่ผมบอกมีรอยก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้มันเป็นไฟเบอร์ไงตัวถังถึงไม่โดนนะครับนิดหน่อยทั่วไปนะครับตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันปะทะพวก สะเก็ดหินต่างๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็จะมีสะเก็ดหินฝากระโปรงอะไรอย่างเงี้ยครับเดิมๆเลยไม่ได้เก็บสีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับมีร่องรอยคือฝั่งนี้นะครับก็ให้ดูว่ารถเดิมนะครับเราไม่ได้เก็บ นี่ดูฝากระโปรงกัน ฝากระโปรงเดิมๆเลยสติกเกอร์ต่างๆนะครับเดิมอยู่ครบหมด นี่น็อตเดิม ซอกด้านในเดิมแก้มเดิมหมดนี่ดูนี่ ด้านในตรงนี้นะครับ เดิมหมดเลยมันไม่ติดแก๊สด้วยนะครับเดิมๆแล้วก็สติกเกอร์นี่เห็นไหมบางคนเขาไม่ค่อยดูตรงนี้นี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมด ทั้งสองฝั่ง นี่ก็จะมีนี่ฟอนต์โตโยต้านะครับ ฟอนต์เดิมนี่มารูปดู น็อตเดิมหมดสติกเกอร์สองฝั่งมีครบเห็นไหม แก้มไม่เคยสาดสีเก็บมาเลย คานหน้าเดิมหมดนะครับ เนี่ย mark เดิมๆมันอยู่ครบหมดเลย ไฟหน้าไม่เคยถอด แล้วก็หม้อน้ำเดิมนี่ ทุกอย่างสภาพสวยครับการันตีอะไรได้บ้างโหผมจะบอกไอเดียการันตีได้ทุกอย่างเลยอะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับการันตีไม่แท้ไม่แต่งไม่จูนใดๆนะครับแล้วก็ไม่ติดแก๊สนะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับไม่แต่งไม่ modify ใดๆ น้ำมันเครื่องเขานะครับให้ดู นี่ เครื่องยนต์ดีเซลเนาะก็จะมีความแบบดำๆอยู่แล้วเป็นคราบเขม่าเนาะ แต่ว่าดูจากประวัติศูนย์นะครับยังใช้งานได้อีกยาว คันนี้ซื้อไปก็เข้าศูนย์ตรงนะครับ ขอแค่ว่า เข้าศูนย์ต่อเนื่องนะครับได้ประวัติที่ ไอตัว warranty ของศูนย์3 ปีแสนโลยังอยู่ครบนะ เพราะคันนี้มันปี 23 ใช่ไหม โอ้โหควรจะหมด warranty ก็อีก2 ปีอะครับ แล้วก็นี่แบตเตอรี่ FB นะครับเป็นแบตน้ำ ปั๊มดีเซลต่างๆกรองอากาศกระปุกน้ำมันกระปุกน้ำยา coolant กระปุกน้ำมัน power ของเดิมหมดนะครับเอาก็พวกเทอร์โบนะครับเทอร์โบเดิมปั๊ม ABS เดิมรถไม่แต่งไม่จูนใดๆนะครับทุกอย่างก็คือของเดิมเนี่ยหน้าเครื่องซีลต่างๆนะ ไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนนะครับ เนี่ยให้ดูครับ header ท่อต่างๆเดิมหมด ระบบระบายอากาศนี่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับใสๆเลย รถ 20,000 กิโลต้องสภาพแบบนี้นะครับ สวยจริงนะครับรถใหม่มากๆรถปีเดียววิ่ง 20,000 กิโลก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารถเขาเพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วเองนะครับก็เดี๋ยวไปชมด้านในครับว่าตัว 2.8 ขับ 2 เนี่ยของ Legender มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับไปชมกัน อ่ะนี่ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม นี่ไฟหน้าออโต้ทุกอย่างมีครบหมดนะครับ Toyota Safety Sense ระบบต่างๆเนาะที่เป็นตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครบหมดเลย แล้วก็จอเครื่องเสียงเป็น touch screen หมดเป็นเครื่องเสียง JBL นะครับ เครื่องเสียงดีมากๆทำร่วมกับ Toyota เขานะครับ ก็ สภาพด้านใน สวย ไมล์27,000 กิโลนะ ประวัติศูนย์ไมล์แท้นะครับ ตรงข้างล่างนี้ก็จะมี wireless charging ด้วยนะครับ เกียร์ก็จะเป็น PRND ทั่วไป มีโหมด Eco Normal Sport มีปิดโหมดกันลื่นไถล นะครับ ครบคันนะครับ ก็ แอร์จะเป็น Air Dual นะครับ Air Digital ปรับออโต้แล้วนะครับ ถือว่าได้รถที่ full option มาก ๆ เลยนะครับพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งครบนะครับพวงมาลัยเดิม ๆ เลยนะครับ ไม่มีการหุ้มใหม่ทำใหม่นะ แล้วก็เนี่ยเกม paddle shift เดิมๆ มี cruise control แล้วก็เนี่ย ตัวนี้จะมีตัว Adaptive Cruise Control นะครับกระจังหน้าเรดาร์อาจจะมีตัวนี้ หรือบางคนก็ใช้ตัวเขาเรียกว่าเป็น Toyota Safety Sense เนาะคันนี้มีครบแล้วนะครับ เนี่ยดูทั้งกล้องถอยหลังได้แล้วก็จะมี เป็นโหมด 3D นะครับรถเราก็จะสีดำใช่ไหมเนี่ยก็จะมีเป็นตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูแบบว่า แบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นกล้องถอยกล้องรอบคันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวงมาลัยของเขาเบา นะครับ แต่ก็อาจจะไม่เบาเท่าพวก Ford หรือแบบ Pajero เนาะมันก็ยังมีความแบบหนักหน่วงๆกว่าตัวอื่นนิดนึง แต่ผมว่าข้อดีคือพวงมาลัยที่มันไม่เบามากเนี่ย เวลาขับนะครับ มันรู้สึกมั่นใจกว่า บางทีพวงมาลัยมันเร็วเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมคิดว่าประมาณเนี้ยโอเคแล้วไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอันนี้ rack พวงมาลัยมันเป็น rack น้ำมันเนาะบางยี่ห้อมันเป็น rack ไฟฟ้ามันอาจจะเบากว่านี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ บางคนชอบแบบขับแบบ เบาๆนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้มันจะเสถียรกว่า หรือไม่รู้นะผมก็แค่คิดส่วนตัวนะครับ ความชอบส่วนตัว แต่อันนี้ก็ นี่ ไฟต่างๆติดครบหมดนะครับ หลังคาไม่ลงอักขระใดๆ คอนโซลหนังเดิมๆ สภาพดีครับ สภาพสวยเลยไมล์น้อยครับ ก็รถปีเดียววิ่ง 27,000 นะครับ ประวัติศูนย์ตรง แล้วก็warranty ศูนย์อยู่ครบนะครับ ได้ความใหม่ ก็จะมีรอยนิดหน่อยตรงกันชนหน้าที่ผมให้ดูเนาะ อันนี้เราก็แจ้งเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆมาซื้อรถเนี่ยจะได้รถที่ตรงปกตามผมแจ้งแน่นอนนะครับ ไม่มีแบบว่ามาดูรถแล้วตัวจริงไม่ตรงปกไม่มีครับลูกค้ามาดูตัวจริงตรงปกตามผมรีวิวแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็ตามกันใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ดูแลกันต่อไปเนาะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นดีๆมีอะไรบ้างก่อนสิ้นปีนะ ชมกัน Fortuner Legender 2.8 นะครับ ขับเคลื่อน2ล้อปี 2023 นะ สภาพดีมากนะครับ ราคานะครับ 1,299,000 บาทนะครับ ซื้อมือสองตอนนี้คุ้มแน่นอนนะครับซอซื้อเงินสดเนี่ยไม่เสีย VAT 7%ด้วยนะครับ มีเงื่อนไขดอกเบี้ยต่ำให้สตาร์ทที่ 2 บาทกว่า บอกเลยว่าแค่ดอกเบี้ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ดอกเบี้ยแทบจะชนป้ายแดงแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องผ่อนบอลลูนด้วยนะครับผ่อนตลอดอายุสัญญาด้วยนะครับดอกเบี้ยแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนจะซื้อนะครับจะซื้อสดกับจับไฟแนนซ์ก็ได้นะครับดูรีวิวให้ชอบดูให้พร้อมซื้อนะครับทักไลน์มาครับโทรมาก็ได้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าสภาพแบบนี้นะครับมั่นใจว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับใครก็มาหารถที่เอาไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับราคาดีๆเพราะราคารถตอนนี้ผมขายเป็นราคารถปีหน้าแล้วนะครับ ซื้อตอนนี้ซื้อตอนอนาคตนี่ก็คือราคาเท่ากันแน่นอนนะครับแต่ถ้าซื้อตอนนี้ซื้อก่อนได้ไปเที่ยวก่อนได้ใช้งานก่อนนะครับข้ามปีไปราคาไม่ลดด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้รถปี 23 แท้รถเพียงแค่ปีเดียวเองนะครับ warranty ศูนย์อยู่ครบครับมั่นใจได้เลยครับว่ารถสวยแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงแน่นอนนะฮะเช็คได้เลยนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อครับทั้ง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับตอนนี้ YouTube เราครบ 150,000 Subscribe กันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมแม็กนัมมาก็เจ้า Toyota Fortuner 2.8 Legender คันนี้นะครับขับเคลื่อน2ล้อปี 2023 ราคาอีกทีนึงครับเพียงแค่ 1,299,000 บาทเลขไมล์ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะถือว่าไม่เยอะเลยนะครับกับรถสภาพแบบนี้นะครับสนใจซื้อก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ